สวัสดีครับน้องๆทุกคนมาพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งใน Easy Excel นะครับทำทุกวันมันก็ง่ายนะครับ วันนี้นะครับพี่มีสูตรที่ใช้ตอนทำข้อมูลนะครับเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ สูตรนั้นเนี่ยมีชื่อว่าสูตร random นะครับ random ในภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าการสุ่มนะครับ ซึ่งพี่จะมีการสุ่มตัวเลขออกมาเสมอๆเลยนะครับ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนนะครับ อย่างตัวอย่างที่พี่ยกมาอันนี้นะครับจะเป็นไฟล์ของชีต EP 18 นะครับชื่อว่า conditional formatting นะครับ ซึ่งไฟล์นี้นะครับ ตัวเลขที่น้องเห็นตรงนี้นะครับ พี่ไม่ได้มานั่งพิมพ์ทีละตัวนะครับ เพราะว่าพี่ไม่สามารถที่จะมีเวลาได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าบางตัวอย่างเนี่ยพี่ใช้ข้อมูลที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ วิธีการที่พี่ทำพี่ใช้วิธีการพิมพ์สูตรเข้าไปครับ สูตรนั้นจะมีชื่อว่า random นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ เท่ากับ rand นะครับ เสร็จแล้วก็ between ครับ between แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ววงเล็บเปิด rand between ตัวนี้นะครับ มันจะบอกว่าจะให้ random นะครับ ค่าที่อยู่ระหว่างนะครับ ค่าเริ่มต้นที่พี่ต้องการคือ 100 นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ไม่เกิน 999 แบบนี้นะครับ ก็แค่นี้เองครับ ตัวสูตรตัว Excel ก็จะทำการ random ตัวเลขมาให้พี่นะครับ พี่ก็สามารถลากสูตรได้แบบนี้เลยครับ แค่นี้เองครับ พี่ก็ได้สูตรที่เป็น random ออกมาเป็นตัวเลขที่เป็นชุดตัวเลขตั้งแต่ 100 จนถึง 999 นะครับ โดยที่ไม่มีรูปแบบใดทั้งสิ้นนะครับ ทั้งหมดเป็นการสุ่ม สมมติว่าตัวเลขที่พี่ลากออกมาแล้วเนี่ยพี่ยังรู้สึกไม่ค่อยพอใจชุดข้อมูลแบบนี้นะครับ วิธีการก็ง่ายมากครับดับเบิลคลิกตรงไหนก็ได้ครับ เสร็จแล้วกด enter ตัวเลขที่เป็นสูตร rand between แบบนี้นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนตัวเลขนะครับ โดยที่ไม่มีอะไรมาควบคุมมันเลยนะครับ ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้สูตร rand between นะครับสำหรับน้องๆสาย dark นะครับ สูตรนี้สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ ทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 นะครับ น้องก็สามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้นะครับ เท่ากับ rand นะครับ between ครับ between นะครับ เสร็จแล้ววงเล็บเปิด ตัวเลขที่เราต้องการจะสุ่มนะครับ เราจะสุ่มจาก 1 จนถึง 99 นะครับ เป็นตัวเลข 2 หลัก เสร็จแล้ววงเล็บปิดนะครับ กด enter นะครับ ลากไปสมมุติเรามีงบนะครับ งบสำหรับการ random ตัวนี้อยู่ 5 ชุดนะครับ เราก็ลากไป 5 ชุดนะครับ แล้วเราดูตัวเลขว่าเราพอใจไหมนะครับ ถ้าเรายังไม่พอใจครับดับเบิลคลิกเข้าไปกด enter ครับดับเบิลคลิกเข้าไปกด enter ครับ จนกว่าเราจะได้ตัวเลขชุดที่เราค่อนข้างพอใจนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลุมครับ copy แล้วก็ paste special แค่นี้ครับ เราก็สามารถเอาตัวเลขนี้นะครับ ไปใช้งานต่อได้ในกิจวัตรที่เราถนัดได้เลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้พี่ก็จะแชร์เทคนิคง่าย ๆ นี้ไว้นะครับ ลองเอาไปฝึกทำกันดูนะครับ อาจจะมีน้องๆนะครับ ได้โชคดีกับการใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับ หากน้องๆชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแชร์ความรู้นี้นะครับ ไปให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel และดวงเฮงไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ